ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการตอกลูกปืนออกจากดุมล้อนะครับ แล้วก็วิธีการประกอบลูกปืนล้อเข้าล้อแม็กชุดใหม่นะครับเพื่อนๆซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้นะครับ การที่เราจะทำการถอดชุดลูกปืนล้อนะครับเพื่อนๆก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายเสมอไปนะครับเพื่อนๆนะครับ การที่เราเปลี่ยนลูกปืนล้อถ้าเราไม่มีตัวดูด นะครับ ถ้าเราไม่มีตัวดูดเราจะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไร เพราะว่าเราต้องการใช้ลูกปืนชุดเดิมตลับเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับเพื่อนๆ อ่าอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆจะทำการเปลี่ยนลูกปืนล้อ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ นะครับ เอามารองที่หลังเท้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับอาจจะเป็นใช้ไขควงนะครับ ใช้ด้ามตัวทีนะครับ ทำการตอกงัดนะครับ ตอกงัดนะครับใช้คำว่าตอกแล้วก็งัดนะครับ ตอกงัดหรือว่าตอกให้บูทตัวกลางมันเอียงเลื่อนออกไปด้านข้างก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่าหลังจากนั้นเราค่อยไปทำการนะครับ ตีปลอกลูกปืนตลับล่างออกนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องนะครับใจเย็นสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ในขณะที่เราทำงานเราก็ต้องเซฟความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่า ค้อนตีลงไปแล้วมันจะไม่โดนมือตัวเองนะครับเพื่อนๆก็ระวังจุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เคยเล็บหลุดเล็บแตกมาแล้วก็เยอะก็บ่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวทีนะครับ ด้ามตัวทีนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในการตอกลูกปืนออกนะครับ อ่าอันนี้นะครับ ไม่ได้ ดี ไอ วาย เครื่องมือไว้แล้วก็ไม่ซื้อเครื่องมือที่จะทำการดูดลูกปืนด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอ่านานๆที่นะครับจะได้ทำการตอกลูกปืนแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลูกปืนที่แตกนะครับ ถ้าเป็นลูกปืนที่แตกเราก็จะเชื่อมนะครับ เชื่อมเหล็กขวางแล้วก็ตีออกเลยนะครับเพื่อนๆหรือ นะครับอาอาจจะใช้หลักการเรียงลูกปืนเข้าไปในกระบอกแล้วก็ตีอ่าไปในภายในตลับลูกปืนแล้วก็ตีออกเขาเรียกว่าเรียงลูกปืนเก่าแล้วก็ตีออกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนักหนานะครับสำหรับวิธีการถอดลูกปืนล้อก็ออกง่ายได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆแต่เอาตามทีนี้นะครับในขั้นตอนการตีลูกปืนใหม่นะครับ เข้าไปที่อ่า ตัวล้อนะครับ หรือว่าดุมล้อนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเวลาตีก็ให้ตีขอบนอกนะครับเพื่อนๆเวลาตีให้ตีขอบนอก อย่าไปตีตรงแกนกลางนะครับ ถ้าเราตีตรงแกนกลางนะครับ จะทำให้ลูกปืนมันสึกหรอเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าลูกปืนมันอาจจะเป็นตามมดก็ได้เวลาเราไปตีตรงกลางนะครับ ทีนี้นะครับในการที่เราเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ปัญหาที่เกิดปัญหาที่เจอนะครับ มันย่อมต้องมีผลตามมานะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่า ไม่ว่าจะเป็นดุมล้อเทียมล้อแม็กนะครับ มักจะมีปัญหาล้อแม็กดังลั่นนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนลูกปืนไปแล้วอ่าหลังจากทำการเปลี่ยนล้อนะครับ ซึ่งนะครับสาเหตุที่เกิดก็เกิดจากตรงนี้นะครับ นี่ตรงที่ผมเขี่ยอยู่ตอนนี้ก็คือนะไอ้บูชแกนกลางมันสั้นนะครับ จริงๆแล้วบูชมันไม่ได้สั้นหรอก แต่ว่าเขาทำบ่าลูกปืนมาไม่พอดีนะครับทำบ่าลูกปืนมาไม่พอดีนะครับ อ่าบ่าลูกปืนกว้างนะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะ ลองแหวนนะครับ เชื่อมแหวนติดนะครับเพื่อนๆหรือว่าเชื่อมสามจุดอย่างนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ประมาณครึ่งมิลนะครับ เชื่อมขึ้นมาแล้วก็เจียลงนะครับเพื่อนๆนะครับ การเชื่อมแบบนี้นะครับอ่าก็ต้องดูด้วยว่าอ่ามันจะละลายเข้าไปตรงรูในไหมเดี๋ยวมันจะสอดเพลาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเชื่อมแหวนจะดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับอ่าหลังจากที่นะครับเชื่อมเชื่อมต่อขึ้นมาเสร็จสับเรียบร้อยก็นะครับทำการประกอบเข้าไปตอนนี้เขย่าแล้วนะครับอันนี้ นะครับเขย่าให้ดูเลยนะครับ หลังจากที่เขย่าบูทก็ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมก็แสดงว่าบูทนั่งบ่า ลูกปืนทั้งสองข้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมาทำการ นะครับ ถอดลูกปืนนะครับ อ่าดุมล้อหน้านะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องงัดซีลออกก่อนนะครับ อันนี้ให้ ลูกค้าลองทำการเปลี่ยนเองดูนะครับเพื่อนๆนะครับให้ลูกค้าทำการตอกออกเอง นะครับจะตอกออกได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับเพราะเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะครับ อันนี้นะครับปล่อยนะครับ ปล่อยลูกค้าทำเองก็พี่ชายนี่แหละนะครับพี่ๆทีมงานนี่แหละนะครับ แต่ว่าพี่เขาก็ไม่ใช่ช่างนะ อ่านะครับ นี่ปล่อยให้ตีเองเลยนะครับ ดูซิว่านะครับจะออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆแล้วมาดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเองนะครับ ก็นี่นะครับ ลองดูเลยอันนี้ไปที่ความเร็ว สองเอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆความเร็วเท่าตัวนะครับอ่านะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ที ไม่ว่าจะเป็น ไขควงนะครับ ตอกตีตอกงัดแล้วก็ยังไม่ยอมออกนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ เห็นไหมนะครับ ยากหรือง่ายนะครับ ในการเปลี่ยนลูกปืนล้อ นะครับอ่ะเปลี่ยนเป็นไขควงอีกแล้ว อ้าวนะครับ ก็ยังไม่ยอมออกอีกนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่า นะครับอ่าไม่หมูเลยใช่ไหมแค่เปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ทีนี้ผมจะทำการตีเองแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เคาะเลยเคาะเองเลยนะครับ อ่าดูที่ว่าจะออกไหม นะครับ นี่ขนาดผมตีเองนะ นะครับ ตีไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนะครับมันมีเทคนิคในการตีอยู่นะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวจะออกไม่ออกเดี๋ยวดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับ แน่นจริงๆนะครับตลับนี้ แน่นตรงบูท <laughs> นะครับเพื่อนๆบูทมันไม่ขยับนะครับเพราะว่าบูทก็บูทกับดุมล้อแท้เขาทำมาพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมันจะแน่นสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นบูท อ่าถ้าเป็นดุมล้อที่ทำการเปลี่ยนมาใหม่นะครับเพื่อนๆส่วนมากนะครับเขาทำเบ้าลูกปืนมาเบ้าลูกปืนมันจะห่างสักนิดนึงนะครับ อ่าเขาจะกลึงลงไปไม่สุดนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้นี่แหละนะครับมีปัญหานะครับเรื่องบูทหลวมนะครับบูทแกนกลางหลวมนะครับพอบูทแกนกลางหลวมเวลาเราไปขันเพลาแน่นนะครับเพื่อนๆล้อจะมีอาการฝืด แล้วก็ลูกปืนนะครับจะมีอาการดังลั่นนะครับเพราะว่าเราไปบีบ ไปบีบตรงแกนกลางลูกปืนหุบเข้าหากันนะครับลูกปืนมันวิ่งเสียดสีกันกับ ปลอกนอกมันก็เลยลั่นมีเสียงดังแล้วก็แตกไวนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะนั้นก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการ เชื่อมนะครับเชื่อมขึ้นมาสามจุดนะครับประมาณครึ่งมิลนะครับก็แล้วแต่นะครับบางคันอาจจะ เป็นเชื่อมขึ้นมาประมาณหนึ่งมิลหรือนะครับถ้าใครมีแหวนรูใหญ่ก็เชื่อมแหวน แปะเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับ อ่าวิธีการตอกลูกปืนเข้าก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับแนะนำให้ตอกที่ขอบนอกเท่านั้นนะครับอย่าไปตอกตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะครับเวลาตอกเข้านะครับ อ่านี่แหละนะครับก็คือให้เพื่อนๆตอกขอบนอกไล่ลงไปจนสุดนะครับ ค่อยๆตีลงไปไล่ลงไปแบบนี้แหละนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการประกอบลูกปืนแบบง่ายๆนะครับแต่จริงๆแล้ว ในการประกอบลูกปืนนั้นนะครับแนะนำให้เป็น ใช้แท่นอัดอัดลงจะดีกว่านะครับเพื่อนๆมันจะได้ลงเสมอนะครับบางทีเราตีไปตีมานะครับถ้ารถมีเฟืองไม้ด้านล่างเฟืองไม้อาจจะหักนะครับสำหรับดุมล้อหน้า นะครับ อ่า อันนี้ก็ นะครับเป็นแนวทางในการ ถอดแล้วก็ประกอบลูกปืนนะครับเพื่อนๆปัญหาสำคัญเลยของการเปลี่ยนลูกปืนล้อเปลี่ยนดุมล้อก็คือไอ้บูทแกนกลางนั่นแหละนะครับเพื่อนๆถ้า บูทมันพอดีอยู่นะครับแต่ว่าการกลึงดุมล้อมานะครับเขาอาจจะกลึงมา ลึกตื้นไม่เท่ากันนะครับอันนั้นเราก็ต้องไปปรับบูทล้อหาเอานะครับไม่งั้น นะครับล้อมันจะกินลูกปืนนะครับ แล้วก็บางทีนะครับก็จะมีเสียงดังลั่นบางทีเราขันเพลาล้อเข้าไปแน่นล้อมันจะฝืดนะครับเพราะว่าบูทกลางมันสั้น นะครับเพื่อนๆบูทกลางมันไม่ยันลูกปืนทั้งสองตลับนะครับเวลาประกอบเพลาล้อก็ประกอบไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าบูทมันสั้นบูทมันตกนะครับ บูทมันไม่อยู่ในตำแหน่งของมันนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เห็นไหมนะครับก็ตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ล้อหน้าดูเหมือนเบ้าลูกปืนจะฟิตกว่าล้อหลังนะ นี่นะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีขอบนอกนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำการตีเข้าไปสุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องมาทำการเช็คบูชอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาทำการตรวจเช็คบูชนะครับ ว่าบูชล้อตรงบูชแกนกลางนะครับเพื่อนๆ จะสั้นหรือจะยาวนะครับ จะได้ต่อหรือจะได้ตัดนะครับเพื่อนๆส่วนมากไม่ได้ตัดหรอกนะครับเพื่อนๆแต่ส่วนมากจะเป็นงานต่อที่มากกว่าสำหรับบูชแกนกลางนะ เพราะว่าถ้าบูชสั้นเราก็บีบลูกปืนแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะมาดูปัญหาของล้อแม็กชุดนี้กันนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ซินนะครับ วางลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องตอกโอ้โหหลวมเลยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ อันนี้ล้อแม็กยี่ห้อไหนไม่รู้เขาถือมาเฉพาะตัวล้อนะครับ ไม่ได้เห็นยี่ห้อนะ นะครับ มันก็เลยนี่แหละนะครับ เป็นปัญหานะครับ น้ำมันอาจจะเข้าไปหาลูกปืนทำให้นะครับ ลูกปืนเข้าสนิมแล้วก็แตกไวนะครับ เอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ